สวัสดีค่ะ ขณะนี้หนูมาสื่อข่าวท้องถิ่นอยู่ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านพายชุมพล จังหวัด Phitsanuloke และวันนี้เป็นวันเกษียณราชการของครูทั้งสองท่านคือ คุณครูทองคำ พุ่มเกต และคุณครูวันพร รำพึงกิจ ขอเชิญติดตามที่ห้องข่าวได้เลยค่ะ
เมื่อปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา ผลการสอบโอเน็ตของโรงเรียนบ้านพลายชุมพล ระดับชั้นมัธยม 3 ทุกวิชาได้ในลำดับ1ใน 5 ของเขตพื้นที่การศึกษาเขต1 Phitsanuloke และวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยม 3 มีผลการสอบได้อันดับ1ของเขต สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครูผู้สอนในโรงเรียนที่ก่อนหน้านั้นโรงเรียนบ้านพลายชุมพลเปรียบเหมือนม้านอกสายตา แต่กลับมีผลการสอบเป็นที่น่าพึงพอใจ
ทำงานด้วยกันด้วยความราบรื่น ผลสัมฤทธิ์ออกมาแทบทุกปีก็ตามเกณฑ์ที่น่าพอใจ ก็เสียดายความสามารถที่ท่านมี ซึ่งจะหาทดแทนค่อนข้างลำบาก
อาจารย์วันพร รำพึงกิจ หรือที่เพื่อนครูและนักเรียนเรียกว่าครูแอร์ผู้มีคติประจำใจข้อหนึ่งว่ารู้น้อยแล้วปฏิบัติดีกว่ารู้สารพัดแล้วอยู่เฉย
ครั้งแรกที่มาดูสภาพโรงเรียนพายชุมพลก็คิดว่าโอ้โหไกลเหลือเกินไม่อยากจะอยู่เลย แต่พอมาอยู่เข้าจริงๆมันมีความรู้สึกว่าผูกพันนะคะ รักพลายชุมพล
เธอย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อต้นปี 2531 นับว่าเป็นครูในพื้นที่ของตำบลมาอย่างยาวนาน เธอก็รักที่นี่เหมือนเป็นบ้านหลังสุดท้าย ก่อนจะอำลาชีวิตราชการ
ถ้าจะนับไปก็อยู่พลายชุมพลมา เกือบเป็นเวลาถึง 27 ปีแล้วนะคะ ชีวิตรับราชการก็ 41 ปี มีความรู้สึกว่าผูกพันชีวิตความเป็นครูนะ นักเรียนก็จะเป็นสภาพที่ซึ่งเราคิดว่าชอบมันเป็นแบบชุมชน ในที่เป็นกันเอง มีความสุขแล้วล่ะค่ะ หลังเกษียณก็คงจะนึกถึงสภาพเก่าๆที่เราเคยอยู่โรงเรียนนี้ยังมีความสุข
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ
ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ 15 เดือนเมษายน ปี 2497 ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ วันนั้นถือเป็นพญาวันหรือเป็นวันใหญ่สุดของช่วงวันสงกรานต์ ชาวเหนือถือว่าวันนี้เป็นวันดีที่ลูกหลานจะไปทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากญาติผู้ใหญ่ และในวันนี้นี่เองครอบครัวของนายอินถาและนางจันดีคอทองก็ได้รับพรอันวิเศษสุด ด้วยการให้กำเนิดบุตรสาว พวกเขาจึงตั้งชื่อว่าวันพร เด็กหญิงวันพรเกิดมาเพื่อจะเป็นครูโดยแท้ ในวัยเรียน 12 ปีของวันพร เธอเก็บเกี่ยวชีวิตในโรงเรียนให้มากที่สุด เธอได้ประสบการณ์มาถึง 4 โรงเรียน นางสาววันพร สอบเข้าเรียนต่อสายวิชาชีพครู หลักสูตรประโยคประถม ที่วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์เมื่อปี 2515
ปีนั้นเป็นปีที่คุณครูขาดแคลน จบมศ.5 แล้วไปเรียนที่วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์1ปี คือตอนนั้น ประกาศนียบัตรครูประโยคประถม
ความสวยและน่ารักของวันพร สร้างความโดดเด่นให้แก่ตัวเธอ โดยเฉพาะกับนักเรียนนายร้อยหนุ่ม นามว่าธนารำพึงกิจจากโรงเรียนนายร้อยจปร.แต่นั่นเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
เขา เรียนโรงเรียนในร้อยปีหนึ่ง ซึ่งเขาก็ต้องไปเยี่ยมพี่ชาย ซึ่งพี่ชายเป็นอาจารย์สอนดิฉันเอง เพื่อนๆชายน่ะพยายามจะจีบ แต่ไม่มีใครที่จะจีบติดเลยต้องยุนักเรียนในร้อยธนาเนี่ยนะคะ จีบให้จนได้
หลังจากเรียนจบสายอาชีพครู เธอก็สอบบรรจุเป็นครูเมื่อปี 2516 และได้เป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านสันทราย เมื่อมีโอกาสจึงสมัครเรียนต่อครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ที่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ วันพรสอนอยู่ที่ตำบลบ้านเกิดนานราว 14 ปี ช่วงเวลานั้นเธอครองชีวิตความเป็นสาวโสดต่อมาอีกหลายปี มันเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยบางสิ่ง หรือรอคอยบางคน
เรียกว่าตื้อมากกว่านะคะ ตื้อรายวันนะคะ จดหมายที่ส่งก็คือเป็นฉบับรายวันเลยจนดิฉันน่ะเก็บจดหมายได้เป็นลังๆและในที่สุดเราก็แบบใจอ่อนโดยไม่รู้ตัว
เขียนคำบรรยายจากใจสอดไว้ใต้หมอนฝากลาด้วยใจอาวรณ์ขอพรไหว้พระเนบสวง ทั้งรักและหวังทั้งยังภักดีเป็นห่วงจากใจมิใช่คำลวง
ปี 2525 เข้าวิธีวิวาห์กับนายทหารหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานตั้งแต่แรกพบกัน
ปีพ.ศ. 2525 ถึงจะตกลงแต่งงานกัน ตอนที่ขณะที่แต่งงานกันนั้นเขาติดยศร้อยเอกค่ะ แล้วก็รับราชการอยู่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์
ปี 2531 คุณครูวันพรได้ย้ายติดตามสามีมาดำรงตำแหน่งในกองกำลังพลกองทัพภาคที่ 3 จังหวัด Phitsanuloke เธอจึงมีโอกาสมาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านพลายชุมพล และเธอก็ตั้งใจเป็นครูที่ดี อีกเกือบ10 ปีถัดมาคำสั่งแต่งตั้งมาถึง แต่เธอก็ได้กลายเป็นครูขวัญใจของพวกเด็กไปแล้ว เธอชอบที่จะสอนคณิตศาสตร์มากกว่า เธอสอนวิชานี้ได้ดีที่สุดเท่ากับวิชาวิทยาศาสตร์
สอนดีครับให้ความรู้นักเรียนอย่างเต็มที่ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ถามได้ครูเขาคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอด เอาใจใส่ดูแลนักเรียน ก็เหมือนเป็นลูกหลานนะครับ
ภาพกราฟ ไม่เข้าใจแล้วครูเขาก็ค่อยๆแนะนำ
ได้รู้จักจริงๆ ก็ตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1คุณครูวันพรได้สอนวิชาคณิตศาสตร์และวิชาชีพ วิชาคณิตศาสตร์นั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่พอได้มาเรียนกับครูเขาดิฉันก็รู้ว่าคณิตเป็นวิชาที่ไม่ยาก ครูวันพรเขาสอนได้ดีมากเลยค่ะ เป็น ที่ปรึกษาได้ดีอะค่ะ
ทำให้ตนเองมีความรู้ในด้านคณิตศาสตร์ ทำตัวดีนิสัยดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เราอย่าไปมองในด้านลบ เราควรมองในด้านบวก ทำตัวให้ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองเสมอครับ เป็นผลมาจากที่ครูเขาสอนดีขึ้นครับ
เรามีความภาคภูมิใจที่เราอยู่ตรงนี้ได้ใช้ชีวิตราชการ ซึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้มาสัมผัสกับชีวิตชุมชนที่เป็นธรรมชาติ
ครูแอร์เป็นครูชำนาญการพิเศษ อายุราชการ 41 ปี เธอได้สร้างคุณูปการฝากไว้แก่ชุมชน ซึ่งอยู่ในความทรงจำของหลายคนที่เคยร่วมกิจกรรมกันมาอย่างยาวนาน
When they call you, no need to say goodbye. You'll come back when they call you. No need to say Goodbye.
พี่แอร์เป็นเสมือนเทพีสันติภาพในโรงเรียน น้องๆมีปัญหาอะไร พี่แอร์ก็จะ เป็นคนไกล่เกลี่ยน้องๆในโรงเรียน ทุกเรื่อง
ขอให้ครูเขามีความสุข หลังจากที่ออกไปแล้วก็มีเวลาว่างก็ขอให้มาเยี่ยมเด็กนักเรียนบ้าง
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองครูแอร์ครับ
อยู่ครูมาระยะสั้น ก็รู้สึกว่ารู้จักกับครูครั้งแรกก็ดีค่ะ ครูเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ถือเนื้อถือตัว <laughs> ก็ ดีกับหนูแล้วก็ดีกับป้าบนดีกับครูทุกคนค่ะ
อาจารย์วันพร รำพึงกิจเนี่ยเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดี อยู่ร่วมกับผมมาตอนที่ผมยังดำรงผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ความเสียสละที่สละเงินส่วนตัวสร้างโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ และครูวันพรเนี่ยเป็นตัวแทนของครูเป็น กองการศึกษาเขาเป็นทั้งสองวันละแล้วเขาออกเงินหลายตังค์นะที่ดีดอาคารเรียนแต่ผมจำไม่ได้แล้วเขายังมีเงินอะไรต่างๆเขาช่วยเรื่อยเขาไม่เฉพาะอย่างนี้อย่างเดียว
พี่แอร์ก็จะคอยเตือนตลอดไม่ว่าการทำงานเรื่องของ ความคิดอารมณ์อะไรพวกนี้ ได้จากพี่แอร์มากเลยค่ะไม่อยากครูแอร์เกษียณเลยค่ะ พี่แอร์คะฝากไว้นะคะว่า น้องคนนี้รักพี่แอร์มากค่ะ
ครูแอร์มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่เต็มเปี่ยม และเธอยังคงอยู่ร่วมครองชีวิตกับพลโทธนารำพึงกิจในชีวิตวัยเกษียณที่บ้านเลขที่ 388 ถนนราชมนู ตำบลในเมือง อำเภอเมือง Phitsanuloke มีบุตรด้วยกัน3 คนคือ ปภาจรี ปพิชยา และณัฐพล ย้อนหลังไปเมื่อ 60 ปีที่แล้ว ณ หมู่บ้านวังส้มซ่า ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง Phitsanuloke นายกุยและนางมาลัยป้อมบุญมี ได้ให้กำเนิดเด็กหญิงทองคำ และเมื่อโตขึ้นพ่อกับแม่ส่งเข้าเรียนในชั้นกขและชั้นประถม1ที่โรงเรียนวัดสกัดน้ำมัน จนกระทั่งจบชั้นประถม7
ป.1 ป.2 ก็ เลี้ยงน้อง3 คน แม่ก็ไปค้างที่โน่นเลย เดือน2 เดือนจนกว่าจะทำนาเสร็จ เย็นวันศุกร์ก็จะต้องพาน้องไปหาพ่อแม่กลางนา พอเย็นวันอาทิตย์ค่ำๆก็ กลับ
จากนั้นก็เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมปีที่1ถึงมัธยมปีที่3ที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา
ขี่จักรยานจากวัดสกัดน้ำมันไปจนถึง โรงเรียนพุทธ ก็ระยะทางก็ประมาณ 12-13 กิโลขี่จักรยานทุกวันค่ะเดินทางลำบากมากค่ะเสื้อผ้าก็จะมีเพียงชุด2 ชุดโดยเฉพาะถุงเท้าเนี่ยจะมีอยู่คู่เดียวเย็นกลับไปบ้านก็ซักมันก็ไม่แห้งวันนั้นก็ใส่เปียกๆอย่างนั้นน่ะทั้งวัน
สังคมไทยในขณะนั้นนิยมที่จะส่งบุตรหลานเข้ารับราชการ นายกุยและนางมาลัยจึงสนับสนุนให้นางสาวทองคำเข้าเรียนในสายวิชาชีพครู ปี 2515 จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรที่วิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ถัดจากนั้นก็สอบบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านโคกสว่าง อำเภอบางระกำ
โรงเรียนบ้านโคกสว่างเนี่ยจะ ทางเข้าจะไม่มี คือขึ้นรถไปลงที่บางระกำแล้วต่อรถจากบางระกำไป คลองเตย แล้วเดินจากคลองเตยเข้าไปในโรงเรียนบ้านโคกสว่างอีก 4-5 กิโล ป่าข้างทางแล้วไม่มีบ้านช่อง
ปีถัดมา คุณครูทองคำได้ย้ายไปสอนที่โรงเรียนบ้านแหลมเจดี และอยู่ที่นั่นเป็นเวลา4 ปีเต็ม ได้สมรสกับทหารหนุ่มยศสิบเอกหรือปัจจุบันคือพันตรีไพวัฒน์พุ่มเกตและอยู่ครองชีวิตคู่กันมาจนกระทั่งปัจจุบัน
พี่เป็นชายใจซื่อถือรักเดียวหญิงอื่นหมื่นพันไม่ข้องไม่เกี่ยวไม่แลไม่เลี้ยวยิ่งได้ หญิงอื่นจะสวยร่ำรวยเศรษฐีใหญ่พี่ก็ไม่ขอปากใจ จะมาสู้อะไรกับแฟนฉัน
นางสาวทองคำซึ่งวัยในขณะนั้น 29 ปี สอบเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จนกระทั่งจบการศึกษา จากนั้นย้ายที่ทำงานจากโรงเรียนบ้านแหลมเจดี ไปที่โรงเรียนวัดยางเอน คุณครูทองคำมีความรับผิดชอบและทุ่มเทให้กับการเรียนรู้ของเด็กๆเสมอมา
ถ่ายทอดให้กับเด็กมัธยม ดูแล เด็กที่โรงเรียนเนี่ยก็ดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานตัวเองนะให้ความรักให้ความอบอุ่น
และก่อนถึงบั้นปลายชีวิตราชการ ได้ย้ายจากโรงเรียนวัดยางเอนมาดำรงตำแหน่งครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านพลายชุมพลเมื่อปี 2549 และดำรงตนสั่งสมคุณความดีเพื่อสังคมมาจนถึงวันนี้ 9 ปีเต็ม
งานใบตอง งานใบสี งานดอกไม้อะไรเงี้ยก็ที่โรงเรียนก็ต้องเป็นป้าทองคำคนเดียว ถ้าเกิดไม่มีป้าทองคำแล้วก็คงจะไม่มีใครทำแล้ว
เพื่อนครูต่างยอมรับเคารพในความเป็นพี่เป็นครูที่ดีและมีความสามารถ
น้องๆเขาก็เคารพนับถือ และอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยจู้จี้ไม่ค่อยบ่นไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยว่าอะไรเงี้ยน้องๆก็จะรัก ตี 3เนี่ยจะ หุงข้าวทำกับข้าวที่บ้านให้เสร็จ เตรียมข้าวใส่บาตร ให้ลุงไปใส่แต่ว่าใส่ตอน6 โมงพอตี 4ปุ๊บเนี่ยจะออกไปตลาดซื้อกับข้าวมาทำที่โรงเรียนตี 5:30ก็จะมากวาดถูหอแล้ว6 โมงไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นประจำ
ฝึกนักเรียนส่งเข้าประกวดในประเภทต่างๆจนได้รับรางวัลหลายครั้งติดต่อกันสร้างความภาคภูมิใจแก่เพื่อนครูและชุมชนเป็นอย่างมาก
ดิฉันเรียนมาตั้งแต่อยู่อนุบาล ดิฉันก็รู้จักครูเขา
เราอยู่ด้วยกันมาประมาณสักจะ20 ปีได้นะคะ
คุณครูเขาก็ทำอาหารให้เรากินด้วย เป็นอาหารที่อร่อยมากเลยค่ะ
พี่เขาจะดูแลทุกเรื่องเลยค่ะในโรงเรียนนะคะ
เรียนกับครูเขามาก็ สนุกนะคะ มีความสุข
คุณทำเป็นคนที่ดี ขยัน อดทน
ดีจนแบบ เราไม่รู้จะพรรณนาได้ยังไงได้หมด
ก็ขอให้ครูขยันอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้มีโรคมีภัยค่ะ
คุณนิดจะเรียก อาจารย์ทองคำพุ่มเกตว่า แม่หญิง สารพัดพิษอ่ะครูวันพรไม่กินหมูไม่กินไก่ผอ.ไม่กินไก่ไม่กินหน่อไม้ดองครูวันเพ็ญไม่กินเผ็ดไม่กินเปรี้ยวรู้หมดว่าครูในโรงเรียนคนไหนกินยังไงชอบยังไง ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนอาจารย์ทองคำพุ่มเกตได้ทุกอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูกของ
สำหรับน้องๆที่อยู่โรงเรียนพายชุมพลก็รักเท่ากันหมด ส่วนนักเรียนก็ให้ความรักให้ความอบอุ่นเหมือนกับลูกหลานของตัวเอง
อาจารย์ทองคำเล่าว่าตนเองเตรียมชีวิตเตรียมตนเสมอสำหรับชีวิตหลังเกษียณ ด้วยการหางานอดิเรกทำซึ่งสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ สร้างหอพักไว้บริการนักศึกษาให้เช่าอยู่อาศัยอีกจำนวน2แห่งนั่นหมายถึงว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่ต้องห่วงกังวลอะไรอีกแล้วทั้งสำหรับตนเองและสามีรวมทั้งบุตร
สาเหตุที่ทำหอพักก็เอาไว้ให้ลูก ลูกมี2 คน หลังจากเกษียณนี้แล้วก็ตั้งใจว่าจะ ปลูกผักขาย ส่งขายตลาดบ้านคลอง แล้วก็เอาไปส่งที่แมคโคร
ครูทองคำเนี่ยเป็นนิสัยเป็นกันเอง มีความชำนาญในเรื่องการสอนเด็กเด็กอนุบาลนะครับ และยังมีฝีมือในการทำอาหารกลางวันของนักเรียน เรื่องดนตรีพื้นบ้าน กลองยาว การรำพาชุมพลเนี่ยอาจารย์ทองคำเป็นคนสอน
เรื่องของนาฏศิลป์ ก็น่าเสียดายว่าจะไม่มีใครดูแลตรงนี้แทนคุณครูทองคำฝากบอกคุณครูทองคำด้วยนะคะ น้องๆไม่เคยลืมข้าว ที่คุณครูทองคำ ดูแลข้าวแดงแกงร้อนทุกๆวันค่ะ รักคุณครูทองคำค่ะ
นับว่าคุณความดีของอาจารย์ทองคำที่สะสมมาอย่างยาวนานได้สร้างความประทับใจเสมือนบุคคลตัวอย่างเป็นผู้ครองชีวิตแบบพึ่งพาตนเองอุทิศชีวิตให้กับงานราชการมาตลอดเป็นความดีดุจทองคำตามชื่อที่เรียกขาน คุณครูทองคำ พุ่มเกต
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นั่นคือคุณครูทั้งสองท่าน ที่กำลังจะจากพวกหนูไป เพื่อพักผ่อนหลังจากเหน็ดเหนื่อยมานาน 60 ปี ต่อไป คุณครูไม่ต้องลำบากเพื่อพวกหนูอีก พวกหนูจะคิดถึงคุณครูทองคำและคุณครูวันพรตลอดไปค่ะ และหวังว่าคุณครูจะกลับมาเยี่ยมพวกหนูอีกนะคะ เรารักคุณครูค่ะ หนูเด็กหญิงจิตตาวดี รายงาน จากโรงเรียนบ้านพายชุมพลค่ะ